ฝันไปแน่ๆเลย เฮ้ย ไม่ได้ฝันนี่หว่า
คุณไม่ได้ฝันไปหรอก
นี่นายอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะอย่ามองหน้าฉันนะอย่าอย่าเข้ามานะ
ทำไมล่ะ
ฉันยังไม่ได้แปรงฟันอะปากเหม็นหน้าก็ยังไม่ได้แต่งอย่าเข้ามานะ
อันนั้นมันไม่สำคัญหรอกคุณไปใส่เสื้อผ้าก่อนดีกว่า นี่ผมหมายถึงว่าคุณไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน คุณใส่ชุดนอนแบบนี้เราอยู่กันสองคนไม่เหมาะ
ตกใจหมดเลย นึกว่านอนดิ้นแล้วผ้าหลุด ถ้างั้นคุณไปคุยกับสมศักดิ์ห้องนู้นก่อนก็แล้วกัน สมศักดิ์มันน่ารักนะ มันเป็นผู้ฟังที่ดี ไปคุยกับมันสิ
ก็ได้ สมศักดิ์ แกเป็นผู้ฟังที่ดีจริงๆนะ ฉันจะเล่านิทานให้ฟังเรื่องหนึ่งเอาไหม มีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง เขาเป็นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่าง ทั้งฐานะทางสังคม หน้าที่การงาน เขามีคู่หมั้นอยู่คนหนึ่ง เธอสวย และน่ารักมาก เขาสองคนรักกันมาก แล้วก็กำลังจะแต่งงานกัน แต่มาวันหนึ่ง เรื่องร้ายๆก็เกิดขึ้น คู่หมั้นของเขาถูกฆ่าตาย และเขาเองก็ถูกหาว่าเป็นฆาตกร เขาต้องเที่ยวคอยบอกใครๆว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่า ต้องมีหัวซุกหัวซุน กับความผิดที่เขาไม่ได้ทำ
เดินข้างหน้าอาจเจอหนทางที่เราไม่เข้าใจ
สมศักดิ์
แต่ไม่ว่าเธอ
แกว่านิทานเรื่องนี้จะจบยังไง
ทางไหนฉันก็พร้อมจะไปกับเธอและพร้อมจะเป็นเพื่อนเธอ พร้อมจะเคียงข้างเธอทุกแห่งและไม่ว่ามันจะใกล้หรือไกล ฉันพร้อมจะไปกับเธอขอให้เธอแน่ใจ ไม่ว่าเธอจะเจออะไรลำบากแค่ไหนจะเป็นยังไงขอให้เธอมั่นใจว่าไปไหนไปกันเราจะมีฉันตลอดไป
งั้นฉันให้เวลานายหนึ่งเดือนนะ ที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าบริสุทธิ์ ว่านายไม่ได้หลอกฉัน
หนึ่งเดือน ทำไมคุณถึงเปลี่ยนใจให้โอกาสผมล่ะ
ก็ฉันฟังจากที่นายเล่าให้สมศักดิ์ฟัง สมศักดิ์มันก็เป็นแค่สัตว์ตัวหนึ่ง แต่คุณก็เล่าเหมือนอย่างที่เล่าให้ฉันฟัง ฉันก็คิดว่าคุณคงไม่โกหกฉันหรอก
ตกลง ผมจะใช้เวลาหนึ่งเดือน พิสูจน์ให้คุณรู้ว่าผมไม่ได้โกหก ผมพูดความจริง
หนึ่งเดือนนะ โอเค เออ แล้วนายมาหาฉันที่นี่แต่เช้า นอกเหนือจากความคิดถึงแล้วมีอะไรหรือเปล่า
<laughs> คุณนี่ทำให้ผมยิ้มได้ตลอดเลยนะ ถึงแม้บางทีผมจะมีเรื่องกลุ้มใจขนาดไหนก็ตาม คุณก็ทำให้ผมยิ้มได้เสมอ <laughs>
เหมือนกับวันนี้ใช่ไหม วันนี้คุณเป็นอะไรอ่ะ มีอะไรเล่าให้ฉันฟังสิ ฉันเป็นถังขยะให้ก็ได้
มันไม่ใช่เรื่องของผมหรอก แต่มันเป็นเรื่องของคุณนะ
เรื่องของฉันเหรอ
ไวรอนนะ ผมได้ข่าวว่าเขาจับตัวคุณไปไม่ใช่เหรอ ขอโทษด้วยนะ มันเป็นความผิดของผมเอง
ช่างมันเถอะ ฉันลืมไปแล้ว ไม่ได้จำอะไรแล้ว แล้วน้องชายคุณก็ไม่ได้โดนอะไรด้วย แสดงว่าบ้านคุณนี่เส้นใหญ่นะ
คนที่เส้นใหญ่ น้องชายผมต่างหาก
ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
แล้วไบรอนเขาทำอะไรคุณบ้างนะ
อย่าให้เล่าเลย เขาทำลายทั้งร่างกายทั้งจิตใจของฉัน เขาฉุดฉันมาลากฉันมาจิกหัวฉันแล้วก็ตบฉันแล้วก็จิกหัวฉันแล้วก็ตบฉันตบซ้ายตบขวาตบซ้ายตบขวาแล้วก็กระชากหัวฉันมาอีกแล้วก็
คุณ เอาความจริงดีกว่านะ ผมได้ยินมาว่า มันตรงกับห้ามกันไม่ใช่เหรอ ไบรอนสะบักสะบอมเลยไม่ใช่เหรอ
อ่ะเหรอ ฉันเล่าผิดอ่ะ จริงๆน้องชายคุณน่ะจะทำอะไรฉันได้ฉันไวจะตาย ยิ่งเขาพยายามนะเขายิ่งเจ็บตัว เขาเข้ามากระแทกฉันนะฉันทุ่มเขาลงไปเลยแต่ฉันพลาดไปครั้งเดียวฉันสะดุดหกล้มเขาพยายามที่จะเข้ามาปล้ำฉันจะมาเผด็จศึกฉันโอ้ฉันอยู่โดข้ามหัวเลย นึกภาพออกป่ะ นึกไม่ออกอะดินี่ ทางนั้นนี่ สำหรับว่าคุณเป็นฉันก็แล้วกันและฉันเป็นน้องชายคุณนะฉันล้มมาล้มลงไป ต้มนี่แล้วเขาก็พยายามที่จะปล้ำฉันพยายามที่จะปล้ำฉันก็นี่เลยอยู่โดข้ามหัวเลยเอานี่ถีบถีบตรงนี้
อ้าว อ้าวถีบเลย
ถีบเออพอถีบฉันก็
อ้าว
พี่สมชายพี่สมชายพวกเรามาเยี่ยมครับ
ฉัน มีอาหารด้วยนะจ๊ะ
อาละครไฮโซ เย้ จริงจริงเลยนะ
ตัวเป็นๆเลยค่ะ
พี่สมชายทำอะไรอ่ะ
เลยเนี่ย นี่ผมก็อยากเจอพี่มากๆเลยนะ
โอ้ย
พี่เขาเล่าให้ฟังตั้งหลายเรื่องเนาะ
เป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะ
สวัสดีครับ มีใครอยู่บ้างจ๊ะ